เย
เย้
้
วันนี้นะคะก็จะมาดู เอ็ม วี หยาดเพชรค่ะของซีรีส์ปิ่นภักดิ์
ปิ่นภักดิ์
ก็คือคนขอมาเยอะมากนั่นแหละ
สุดๆ
ซึ่งอย่างที่เราบอกไปว่าก็ทยอยทำให้ค่ะ
ถูกรอกันนิดนึง
ช่วงนี้เราจะพูดคำนี้บ่อยมากมาช้าแต่มานะ
<laughs>
บ่อยมาก
มานะแต่รอนิด
เออโอเคไปงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันนะคะแต่ว่าก่อนไปค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุข Channel ของเรานะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยค่ะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราค่ะไปดูกันค่ะก็คือแก้มวิชญานีร้องด้วยนะไป
สุด
เปิดมานึกถึงอะไรรู้ไหม
ๆอะไรอ่ะ
วานิดา
อุ้ยนึกว่านึกถึงเทวพรหม
อุ้ยอ๋อเรื่องจริง
<laughs> ว้าว
เปรียบเธอเพชรงามน้ำหนึ่ง หวานปานน้ำพึ่งเดือน
พี่ว่าพี่เคยได้ยินเพลงนี้นะ
เหมือนกัน
ห้า
ใช่ไหม
หยาดเพชร
ใช่ ใช่
เกล็ดแก้วแววฟ้า
ใช่เพลงนี้เคยได้ยิน
ตอนเราเด็กๆต้องใช้คำนี้
ร่วงมา
เวลาเรียนไอ้นั่นอะพวก
จากฟ้า
อะไรนะขับร้องดนตรีไทยอะไรเงี้ย
อ๋อว่าอันนี้คืออะไรอะ
หยาดมาแล้ว อย่าช้ำโศก เลยคนทั้งโลกร้องไห้ หยาดเพชร เกล็ดแก้วผ่องใส
ว้าวแกะสลัก
นั้นอยู่ไกล
ย้อนแบบย้อนจริง
การ
แกะสลงสลัก
แกะยังไงก่อน
ผูกพัน
<laughs> ลืมไปแล้วอ่ะ
แม้ ยามเพชรหยาดจากฟ้า
อุ้ย อยากเล่นเลยพระคงงานวัด
ร่วงลงมา ฟ้า
เออ
คงไว้วัน ดวงดาวก็คงเศร้า
เขาไทยไทยเนาะ
โศกสัน มิอาจกลั้น น้ำตา อาลัย เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เพลอ รับแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละออ
ไอ้ย่า
ง ผ่องใส แม้อยู่ใน ความมืดมน
น่าจะเป็นอีกเรื่องที่เจ็บๆได้อยู่
น่าจะเจ็บแหละจากทรง
ภาพเขาสวยมากเลยเนาะ
อืม
แต่อันนี้ดูแบบไม่ได้ยก
ยังคงตราตรึงกับ costume ของค่ายนี้อยู่
หรือว่านั้นช่วงใกล้จบ
สีดำสีกรมน่าจะเศร้าๆไหม
สีกรมปะ
เอื้อมมือคว้าหยาดเพชรแก้ว เพลอรักแล้วจึงฝันใฝ่ หยาดเพชรหยาดละออง
เม็ดใหญ่มาก
ของ
แสบตาเลย
แม้อยู่ใน
พี่ชอบภาพเขามากเลย
ความมืดมน
อืม
ภาพเขาดี
แม้อยู่ใน ความมืดมน
กวาดตาดูไม่ทันนักแสดงเยอะมาก
จบ ไม่รู้เป็นเหมือนกันไหมแบบว่าเวลาดู เอ็ม วี อะไรพวกนี้ใช่ปะคือ เวลาดูเพลงเอาพูดง่ายๆเวลาดูเพลงประกอบละครเนี่ย
อืม
มันจะเป็น feel แบบว่า ตั้งใจดูไอ้เนี่ย เออภาพเพื่อจะนึกไปถึงเนื้อเรื่อง
ภาพ ใช่ ถูก เป็นเหมือนกันแบบอุ้ยตอนนี้มันต้องเป็นยังไงอุ้ย
เออใช่ใช
คือเรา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 ก็จะคิดตามตลอดเลย
่ คืออยากอยากรู้ว่าแบบว่าเอ้ยฉากนี้มันจะอยู่ตรงไหนอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยจะเป็นแบบเนี้ยชอบชอบดูอะไรแบบ
เออเออเออ ใช่แล้วก็แบบจะจำอ่ะ
เออแต่เพลงไม่ต้องพูดถึงอยู่แล้วแค่เสียงนักร้องเอยแค่อะไรเอยเราก็รู้อยู่แล้วแล้วก็เคยได้ยินกันมาอยู่แล้วเพลงอะนะ
ใช่เคยได้ยินเคยได้ยิน
เหมือน feel แบบเปลี่ยนเวอร์ชันอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มาเป็นแก้มร้อง
เป็นอืมเป็นแบบเขาเรียกอะไรนะร้องกับวงออร์เคสตราปะ
เออ เออใช่
อะไรประมาณนั้น feel ประมาณนั้นอาจจะเปลี่ยนแบบเขาเรียกว่าอะไร
ใช่ใช่
rearrange ดนตรีนิดหน่อยหรือเปล่าไม่ไม่มั่นใจนะ
อืม ก็ดีนะ
มันก็เข้ากับอ่าเขาเรียกว่าอะไร ซีรีส์
เออ
ดูแบบว่าเอื้อมเอื้อมเอื้อมหยิบหยาดเพชร่
ใช พี่ก็พยายามดูว่าแบบเอ้ยแต่ว่าแต่แต่เอาจริงๆผิดคาดพี่นึกว่า เอ็ม วี เขาทำมาจะมีความแบบดราม่าอะไรกว่าเนี้ยแต่พอดูพี่ว่ามันก็เป็น
อืมอืมอืม
feel เหมือนแบบความรักของคู่นี้ที่แบบ ร้อยเรียงมาให้เราเห็นแล้วแบบมันไม่ได้ดราม่าอะไรอย่างเงี้ยนะมันเหมือนให้เห็นความรักของคู่เนี้ย
อืมอืม ใช่ใช่ เห็นใช่ถูก
ไม่น่าอาจจะปล่อยเพลงมาอีกเป็นเพลงดราม่าเพลงเศร้า
อืมแต่แต่ก็เหมือนไม่เห็นมีแบบเศร้าๆ
เออพี่ว่าน่าน่าจะน่าจะปล่อยมาอีก
อยู่น่าจะมีอีกมาอีก ใช่
เออ แต่ตอนนี้นี่พี่พี่คิดอะไรรู้ไหม
อืม
เลือกเพลงผิดมากเลยแม่งฟังดูดูคลิปนี้คลิปแรกแล้วดูตอนเช้า เกือบเกือบแล้วเกือบเกือบหลับแต่กลับมาได้
หลับเหรอ
ดีนะแบบว่าเวลาแบบดูเราชอบแบบว่าดูว่า
มันโฟกัสเยอะไปหน่อย
ใช่มันจะโฟกัสไงว่ามันฉากไหนวะอะไรยังไงในหัวพี่ไล่ตลอดเลยนะว่าฉากนี้ฉากนี้จะไปตรงไหนได้บ้างเลย
อืมอืม เออเออ <laughs> ใช่
เออมีมีบางฉากที่พี่ก็ชอบเหมือนกันเหมือนไอ้ตอนเปิดมาที่เหมือนมีอะไรโคมหรืออะไรที่เป็น
อ๋ออ๋ออ่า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 
แสงเยอะที่พี่แบบเฮ้ยอันนี้ที่ไหนอะหรืออะไรเงี้ย
อืมอืม
คืออยากรู้ว่าไอ้ตัวละครเขาไปทำอะไรหรืออะไร
มันน่าจะเป็นวัฒนธรรมของทางภาคเหนืออะไรสักอย่างอ่ะพวกเหมือนโคมยี่เป็งไหม
เออไม่พี่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
อะไรประมาณนั้นนะเออประมาณนั้น
ว่าแบบเขาไป
ใช่ต้องรอต้องต้องไปดูในซีรีส์อะเนาะว่ามันเกี่ยวข้องอะไรกันยังไง
ใช่แบบ พอดู เอ็ม วี มันก็มีมีหลายฉากที่ทำให้แบบอ้าวเออมีตรงนี้ด้วยมีตรงนี้ด้วยอะไรเงี้ยอยากอยากดูเหมือนกัน
อืมอืมอืม อยากติดตามว่ามันจะเรื่องมันจะไปยังไงที่ไหนอะไรยังไงบ้างเพราะว่าภาพอะสวยอยู่แหละจริง
เออ เออ แต่ภาพสวยจริง
จริง
พูดมาแต่ไหนแต่ไรแล้วแหละค่ายเนี้ยเขาคงฟังจนเบื่อแล้วแหละแฟนๆ
ถูก ภาพ costume อะค่ายเนี้ยเราชมตลอด
เออ ไม่รู้จะชมอะไรแล้วคือภาพกับ
ใช่
costume สวยก็คือจบเลย
จบแล้วอะ
มันมันทำให้เรารู้สึกมีอะไรที่อยากดูไง
ถูก
มันไม่ได้แบบน่าเบื่อในการที่แบบว่าชุดเดิมๆสถานที่เดิมๆหรืออะไรอย่างเงี้ย
ใช่ มันดึงดูดเราใช่ ใช่ใช่แล้วมันแบบ
เออ
แล้วเราอะชอบสังเกตนั่นแหละแล้วพี่อะชอบสังเกตแล้วพี่อะเดาจนแฟนคลับบอกว่าพี่นัทเดาเก่งมากอะเออ
อืม <laughs> มัน เขาเรียกว่าอะไรคือคือบางเรื่องอ่ะมันมันเดาง่ายไง
อืมอืมมันเหมือนมัน
บางเรื่องมันเดาง่าย
มันเหมือนแบบว่าพี่นัทดูละครเยอะอะทุกคนมันก็เลยเหมือนจะเป็นแบบคลาสสิกที่พอจะรู้อะไรอย่างเงี้ยเออเออ
เออ ใช่มันเป็นค่ะ คือเป็นเด็กที่แบบเกิดมาพร้อมละ ละครอะไรอย่างเงี้ยยังไงก็ต้องดูละครอะไรอย่างเงี้ยเออจริง
ใช่ไหม
นั่นแหละก็น่ารักดีนะคะก็รอติดตามแล้วกันเพราะว่าซีรีส์ก็ on แล้ว
อืม
เออสี่สี่อะไรนะ on สิงหา
สี่สิงหา
สี่สิงหาใครที่ยังไม่ดูก็ไปตามดูกันได้นะคะทุกคนซึ่งเราก็คง
ใช่ ถูก
react อยู่แล้วแหละยังไงก็
มาดูของเราด้วย
รอติดตาม
<laughs>
<laughs> รอติดตามแล้วกันนะคะทุกคนโอเค
ใช่
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ฝากด้วยค่ะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องแสนดีมีสุข Channel นะคะแล้วก็กดกระดิ่งทิ้งไว้ด้วยค่ะ
คอมเมนต์พูดคุยนะคะถือเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้กับพวกเราค่ะฟังเพลงจบก็รอดูเรา React Series อี พี หนึ่งแล้วกันนะคะ
ใช่ spoil ไปเลยนี่เนี่ย
ใช่ใช่น่าจะมาใกล้ๆกันนี่แหละรอติดตามเลยค่ะโอเคคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบายจ้า
ใช่ บ๊ายบาย